ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปีมังกรทองนะครับ ก็พบกับช่อง นิววัสแก EP พิเศษนะครับ ก็เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 2567 นะครับ ขอให้พี่ๆ FC ช่อง นิววัสแกทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา จะเดินทางกลับบ้านออกต่างจังหวัดไปพบญาติผู้ใหญ่ไปพบปะครอบครัว ขอให้หลวงปู่ดูคุ้มครองนะครับ ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ปกปักรักษาพี่ๆ FC ช่องนิวสแกและครอบครัวของพี่ๆด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับนิวมีของรางวัลนะครับ มาให้ร่วมสนุกนะครับ กับช่องนิววัดสแก Channel นะครับ วันนี้มีนะครับเป็น หนังสือนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ เป็นหนังสือตำราชี้ตำหนินะครับพระเครื่องรุ่นต่างๆของหลวงปู่ดูนะครับ แล้วก็มีรูปให้เอาไปใส่กรอบบูชา พร้อมเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มีกระเป๋าด้วย เราก็จะแพ็คเป็นแพ็กเกจเลย ใส่ให้ครบเลย 4 อย่างจำนวน 10 รางวัลนะครับ ให้ตอบคำถามนะครับ กติกาการตอบคำถามก็ง่ายๆนะครับ 1. ชื่นชอบวัตถุมงคลหลวงปู่ดูรุ่นไหน 2. เพราะอะไร อาทิเช่น ชอบในพุทธศิลป์ ชอบที่เนื้อหามวลสาร หรือชอบเพราะมีการเก็บแล้วเพิ่มมูลค่าเพิ่มในการตลาด 3. เกิดประสบการณ์อะไรขึ้นกับตัวพี่ๆเองนะครับ มีรางวัลให้เสื้อหนังสือถุงผ้าแล้วก็รูปหลวงปู่ดู10 รางวัล และยังมีรางวัลพิเศษนะครับนี่เป็นพระผงยันดวงนะครับ ปี 2566 นะครับ ทั้งหมด 4 องค์นะครับ ก็นี่ครับเป็นอย่างเงี้ยเป็นพระผงยันดวงรุ่นบูรณะบ่อน้ำมนต์นะครับ ที่วัดสแกนะครับ จัดสร้างโดยหลวงพี่ชันชัยนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็มีมูลค่าเป็นหลักพันแล้วนะครับ ก็มีให้อีก 4 รางวัลเป็นรางวัลพิเศษนะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เราจะมาไลฟ์สดผ่านช่องทางช่อง นิว วัดสะแก Channel ทาง Facebook นะครับ เราก็ให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ทั้งหนังสือนี่ด้วยหนังสือเสื้อแล้วก็รูป แต่ที่สำคัญต้องแชร์ด้วยนะครับ ต้องแชร์เพจด้วย ถ้าไม่แชร์ถือว่าผิดกติกานะครับ ก็เราจะมาหมุนวงล้อนะครับ หมุนวงล้อเอาพี่ที่ร่วมสนุกนะครับมาหาผู้โชคดีทั้งหมดจำนวน 14 รางวัลนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับสมาชิก FC New w a s k ครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และ Line @newwatsakae @new.
WATSAKAE นะครับ @newwatsakae แล้วพบกันในปี 2567 ครับ สวัสดีครับ